เอยงอไุดถ้าเกดเนิงเี๋ยนี่ไปทีอนได้สองแได้นาทีหนึ่งสะนอมีคนเบิ้งปลามีมีหาคนเขาพวดเขาพวดตัวซีฟู้ดซนซมยังมีจะหาคนเนาตกิดตามโอ้ยเรื่องมือสองเสือตกตยเนี่ยเอ้ยเนาะ hoa hoa thuyền khuân na khuân na là đang lấy xe chắc lủng thế luôn

เฮ้ยโอ้งแม่คลิปบุญญาบุญญาเนาะว่าบ่มีเฮาสิบ่มีส่วนร่มเฮเฮ็ดเบุญญาเด้อว่าอาจารย์บ่มี่มน่ะเต็มแล้วแม่โัน่ะ đi cái thai hụp này à, này, cái thai hụp này Cái đô rồi Vâng này, mày ô

ดือไรเนาะดูอไรกัดือไที่เรื่องหลายองอ้คไม่ไหว้ข้าขไ้้าวตนตุ่นอ้ขาวหานดีไม่ใหลายอ่าันคือเปนาได้ไหมไอ้ข้อนี้มาจุโปจุเมเพ่อให้ต้นตนตุ่นข้าวซ้ำี่กินนที่ตางเดอยั้นขเป็นทางแล้วะคาแบเป็นทางแล้เก็จะเอาเหกับใส่ยมอไว้ เทอเอาทองเพชรปิเลยเหรอทองเพชรมนเวบมันน้ำมันนิ่มนั้นวางปลาเป็นเรื่องะไอเลี้ยงหอเอาอะไนอยู่ไม่กันมอนมาเทนะฮจะมือพ่ด